One, two, three, four.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CatwithHobbies กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนมุมรีวิวซะหน่อยเพราะว่าเราจะมารีวิว box set แขนกลคนแปรธาตุนะครับ Full Metal Alchemist นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าหามุมที่จะถ่ายรีวิว box ตัวนี้อยู่นานมากๆเลยนะครับ ได้ box ตัวนี้มานานมากๆแล้ว แล้วก็พยายามอยากที่จะถ่ายมันให้ออกมาแบบดูดีที่สุดพอท้ายก็หามุมเป็นมุมนี้นะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนนั้นตั้งตารอมากๆนะครับ ที่จะลุ้นว่ามันจะมี box ออกมาหรือเปล่า แล้วผลสุดท้ายในที่สุดสยามอินเตอร์คอมิกเขาก็ทำ box set ออกมานะครับ เป็นแนวตั้งแนวยาวอย่างนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น box set ที่แปลกใหม่มากๆ เพราะโดยปกติแล้วพวก box set หนังสือเนี่ยที่เราเห็นกันทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นทรงแนวตั้งอย่างนี้เนาะ มันจะเป็นแนวนอนนะ อันนี้ด้วยความที่มันมี 27 เล่มด้วยแหละมั้ง เขาเลยอยากลองอะไรใหม่ๆ ทำเป็นแนวตั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าพอเป็นแนวตั้งแล้วเนี่ยมันดูเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับตัว box set นี้นะครับ มันก็จะมาพร้อมกับเล่ม 27 ซึ่งเป็นเล่มจบของแขนกลคนแปรธาตุนั่นเองนะครับผม มันจะมาคู่กัน และใน box set เนี่ยเขายังมีแถมไอตัวนี้มาอีกด้วยนะ ไอตัวนี้คืออะไร เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ดูครับ ตอนนี้เรามารีวิวตัว box set กันก่อนดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว box set เนาะ มาดู detail กันใกล้ๆกันดีกว่านะครับผม ด้านหน้าก็จะเขียนโลโก้ ชื่อเรื่องนะครับ Full Metal Alchemist Limited Edition Box แล้วก็ตามด้วยตาสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ในเรื่องพวกวงแหวนแปรธาตุตานักเล่นแร่แปรธาตุต่างๆนะครับผม แล้วก็จะเป็นรูปเอ็ดเวิร์ดกับอัลฟาเซ่สองพี่น้องเอลริกนะครับ ตัวบล็อกเนี่ยเรียกได้ว่าทำออกมาดูพรีเมียมมากๆนะครับ ตัวกล่องอะตรงนี้มันจะเป็นเนื้อแบบด้านๆหน่อย แล้วพวกฟอนต์พวกรูปอะไรเงี้ย มันจะมีความเงานะ จากการส่องไฟก็จะเห็นได้ว่ามันเงาใช่ปะมันจะเป็นผิวที่สะท้อนแสงนะครับผม ซึ่งยิ่งทำให้มันดูพรีเมียมเข้าไปใหญ่นะครับ เดี๋ยวขอแวะมาดูข้างบนกันก่อนนะครับผม ข้างบนบล็อกก็จะเป็นรูปวงแหวนแปรธาตุนะครับผม ข้างล่าง ฮึบ ข้างล่างก็จะเขียนนะครับผมว่าเป็น อะไร ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทสำหรับตัว Box อย่างเดียวเนาะ อ่ะ เรามาดูด้านข้างกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้าง รูปด้านข้างนะครับผมอันนี้ ก็จะเป็นพวกโฮมุนคูสเนาะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นท่านพ่อของโฮมุนคูสนั่นเองนะครับ ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น โฮเอ็มไฮนะครับผมกับเพื่อนตัวเล็กๆในขวดทดลองนะใครอ่านแล้วก็จะรู้ว่า เขาคือใครนะครับ มาอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีทหาร เรียกว่าหน่วยทหารของมัสแตงแล้วกัน แล้วก็นี้เหยา นะจักรพรรดิจีน นะครับผมผู้ค้นหาน้ำยา อมตะหรือก็คือการจะเป็นโฮมุนคูสถือว่าไม่ spoil แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ครับด้านรอบๆ Box หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้า Box มันเป็นอย่างนี้ไม่มีช่องอะไรให้ใส่หนังสือเลยเหรอ ไม่ใช่นะครับผมที่เขาทำออกมาก็คือมันจะมี แถบแม่เหล็กนะอยู่ตรงนี้ เราก็เปิดมันออกมานี่มันจะมีแถบแม่เหล็กดังแป๊ก นี่ เปิดออกมาชืบ ตึง นี่คือส่วนที่ใส่หนังสือนะครับผม ข้างในก็จะมีรูปอย่างนี้ เรียกได้ว่าเปิดออกมาคืออลังการมาก นะ เป็นรูป main character นะครับผม ก็มีด้านข้างก็จะเป็น คล้ายๆเหมือนฉากใกล้ๆจบเนาะ ตัวเอ็ดเวิร์ด ถือ เกราะของอัลฟาเซ่นะครับผม โดยรวมเนี่ยเปิดมาแค่นี้จริงๆถือว่าแบบทำออกมาได้ดูดีมากๆเนาะถ้าใครที่สั่งซื้อกันไปเนี่ย และสำหรับแฟนพันธุ์แท้โดยแท้จริงเนี่ย ฟินแน่นอนครับ for it no fin นะกับบล็อกนี้ ตอนนี้ผมเห็นเขาประกาศว่าจะมีบล็อกจริงๆนะผมก็ดีใจมากๆเนาะว่า แขนกลคนแปรธาตุ ฉบับเล่มใหม่เนี่ย จะมีบล็อกเป็นของเขาแล้วเรียกได้ว่าถือว่าเป็นกำไรของคนที่เก็บในยุคนี้ดีกว่าครับที่ เรียกว่าวงการหนังสือการ์ตูนในบ้านเราเนี่ยมัน เติบโตแบบเหนียวแน่นเรียกได้ว่า ไม่ว่าจะออกอะไรมาเนี่ยเขาก็จะมีคนเก็บสะสมเรื่อยๆนะครับผม เขาเลยกล้าทำบล็อกอย่างนี้ออกมาสำหรับช่องที่ใส่หนังสือเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีพวกสัญลักษณ์พวกนี้นะ อยู่ข้างในด้วย เรียกว่าวัสดุทำออกมาได้ แข็งแรง เป็น คล้ายๆเหมือนเป็น กระดาษอัดหรือไม้อัดสักอย่างนะครับผม รอยกงรอยกาวก็เรียกได้ว่าแทบจะเก็บงานได้ มิดชิดนะ แล้วก็มีเชือกตรงนี้มาให้ เชือกอันนี้ก็เอาไว้แบบว่าเวลาเราจะแบบใส่ลงหนังสือลงไปใช่ไหม เราก็จะหยิบหนังสือได้สะดวกขึ้น ดันขึ้น จะได้ไม่ต้องไปแงะด้านข้าง เดี๋ยวตัวกล่องมันจะเป็นรอยเนาะ ก็เรียกได้ว่าเขาใส่ใจเนาะ สำหรับการทำอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ตัวหนังสือกันเลยดีกว่า มีทั้งหมด 27 เล่ม ดูสิว่า ใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง มันจะแน่นหรือมันจะพอดีไหมนะครับ ก็ระหว่างใส่เนี่ยเราก็จะโชว์หน้าปกของมังงะ ตั้งแต่เล่ม 1 จนถึงเล่ม 27 ด้วยละกันนะ ถือว่าค่อยๆไล่กันไป แล้วก็เล่มสุดท้ายนะครับ ที่ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเขาทำส่วนที่มันเป็นสีเงินเนี่ย มันเงากว่าเล่มอื่นๆ ยังไงไม่รู้นะ แต่ส่วนตัวชอบปกนี้มากๆนะ มันรู้จริงๆว่าเป็นเล่มสุดท้ายอ่ะ มันเป็นบทสรุปอะ โอเค ใส่ครบแล้วทั้งหมด 27 เล่มนะครับผม ตั้งแต่เล่ม 1 จนถึงเล่ม 27 นะ อ่ะ หลายคนเนี่ยสงสัยว่า เอ้า แล้วช่องนี้ทำไมมันเหลือเยอะจังเนาะ มันคือเอาไว้ใส่อันนี้ครับ นี่เลย ที่ผมบอกว่า ตัว Box ตัวนี้เขาแถมมาพร้อมกับอันนี้ใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ย มัน เรียกได้ว่าเป็น Box ใส่โปสการ์ดนั่นเองนะครับผม เขามีโปสการ์ดแถมมาให้ ทั้งหมด 18 ใบ นะครับ เป็นโปสการ์ด character เนี่ยแหละ ก็ ลองมาแกะกันดูว่ามันเป็นหน้าตาประมาณไหน นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผม เหมือน ตอนเล่มแรกเนี่ยเขาไม่ได้แถมพวก เล่มแรกเล่ม2เนี่ยเขาไม่ได้แถมพวกโปสการ์ดสำหรับคนที่แบบ pre-order เขาเลยแนบมาให้ ในตัว Box นี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี นี่โปสการ์ดสำหรับการ pre-order เล่มที่ 27 พร้อมตัว Box นะ ประมาณนี้ เอาจริงๆเจตนาเขาที่ทำตัว กล่องใส่โปสการ์ดนี้มาด้วยก็คง ตั้งใจเอามาให้ทุกคนได้เก็บโปสการ์ด สำหรับ pre-order อันนี้ นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ใส่เข้าไป เรียบร้อย เอาเป็นว่าถือว่า ใส่ได้พอดีเลยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้แกะซีลเนาะ ก็ยังถือว่าใส่ได้นะ ไม่ต้องแกะซีลก็ใส่ได้ สำหรับสายสะสมจริงๆก็ สามารถเก็บไปทั้งซีลอย่างนั้นได้เลย นี่แล้วเวลาจะดึงออกมาก็ดึงอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยมันก็ปิดได้ เรียกได้ว่าแนบสนิทนะ นี่ แนบสนิทเลย ปิดออกมา แต่ตัวกล่องเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักมาก หนักมากๆนะครับผม ใส่ปุ๊บก็หาที่วาง ให้มัน อย่างถาวร <laughs> อย่างมากก็แค่เปิดออกมา หยิบหนังสือมาอ่าน อะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว box set แขนกลคนแปรธาตุ Fullmetal Alchemist ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องนี้เนี่ยต้องมีนะ ต้องเก็บตัว box นี้เรียกได้ว่า complete สุดๆสำหรับฉบับพิมพ์ใหม่นะครับผมล่าสุดนี้ ก็ใครที่จองกันทันก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่จองไม่ทัน ผมว่ายังพอหาซื้อได้ตามร้านหนังสือ หรือ พวกออนไลน์ทั่วไปได้อยู่นะ ไม่ต้องไปซื้อพวก resale แพงมากหรอก ซื้อมาก็ถือว่าคุ้ม Box นี้เรียกว่า complete สุดๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ CatWithHobbies ก็ลากันไปก่อนครับ ครั้งหน้า CatWithHobbies จะกลับมารีวิวอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย